ก็เอ็นดูลูกชายอยู่นะทุกคน ยืนงงในดง พี่ก้องกับพี่เบิ้ล <laughs> ความที่เขาเล่นกันเขาจะสไตล์นี้ด้วยไงคอนพี่เบิ้ลคอนพี่ก้องเนี่ยเขาจะตามน้ำกันตลอดสนุกสนานของเขาอะ คือ เสียดายอีกเหมือนเดิมที่ภาพมันเนาะไอ้ที่เสียงมันเนาะแต่ก็โอเค ก็ดีกว่าไม่ได้ดูน้อง ดูความแบบ ความที่คนโก้ยืนงงในดงนุกก็ <laughs> ในดงเบิ้ลกล้อง อืม ถูเวทีแล้วหนึ่ง อืม ถูเวทีแล้วหนึ่ง ล่าสุดพี่ก้องก็โปรโมทเพลงให้น้องนะจ๊ะ รักนะตาวาน อืม ไม่อำนะเดี๋ยวนี้ไม่อำ อำอยู่แหละนิดๆหน่อยๆเราไม่ค่อยได้ยินเนี่ยทุกคน เอปุ่มก็เอียงหูแล้วเอียงหูอีกอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เขาคุยกันก็โอเคแต่ช่วงร้องเพลงมันก็จะมีเสียงแบบเสียงกลองที่แบบอีนี่หน่อยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรให้อภัยค่ะดีกว่าไม่เห็น ก็เอ็นดูแต่ลูกชายแหละถูพื้นมั่งอะไรมั่ง นางน่ารักคนโก้นางน่ารักก็คือรุ่นน้องไงยังยังไม่เจนเวทีกับพี่เขาไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าออกถ้าไปกับพี่ๆเขาบ่อยๆนี่แหละ คือไม่มีใครยอมใครอ่ะทันค่ะทันกัน ด้วยความที่นางยังเกรงๆอยู่นางยังไม่ค่อยขึ้นเวทีใหญ่ กับพี่ๆครั้งแรกไงนางก็ยังดูเกรงๆไม่ค่อยกล้าเล่นอะไรมากมายไง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้นางชินก่อนนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ <laughs> ขู่ขู่พี่ พี่ก้องพี่เบิ้ลแล้วหนึ่งบุ๋มอืม น่ารักอืมน่ารักอีกแล้วบุ๋ม
รักแดง น่ารักมากเลยนะครับที่จริงก็ อยากจะมาให้ทุกคนมีความสุขนะครับแต่ดูทุกคนแล้วนะครับน่าจะมีความเพลิน ความขึ้นมาของมัน
ครับ เฮ้ยลูกสาวคอยได้นี่
ประการที่ท้าย น่ารักดีมากเลย
ลูกสาวคอยได้นี่
อ๋อ
แม่น
จริงเหรอ
ถามลูกใครถามก่อน
ลูกใครครับ
อยากจะเป็นลูกพ่อแต่กลัวพ่อแก่ก็เลยเรียกพี่
คนไหนคือแม่คนไหนคือแม่
คือจะถือใจแม่เพราะน้องจะเป็นหีเขี้ยวน้องอีหาเลยมั้ง
คนไหนคือแม่
เล็กน้อยพอปานไหนดอกบัวแม่มันบอกให้เบ้า
อันนี้อันนี้พี่นุ๊กใช่ไหมอันนี้อ่ะ เด็กน้อยเด็กน้อย
ติดคุกบนนะตีเล็กน้อยนะกูบอกไว้ก่อนมึงจะเล่นนะกับปากกัดปอกไฟเนี่ยมันเอาหลายคนนะ คู่หูคู่นวด อีกหนึ่งผลงานเพลงครับ
คือแต่กูอยากรู้อย่างเดียวว่าจะลงยังไงครับเนี่ย
อีกเพลงหนึ่งสีตั้งใจร้องแบบเด็ดขาด
อ่า ดีดี
เพื่อบ่งบอกว่าเป็นอย่างที่ได้เป็นโค้ชทุกคนรู้ไหมครับว่าโค้ชเบิ้ลกับโค้ชก้องทำไมถึงได้เป็นโค้ช
ใช่ใช่
ใช่ครับกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ไอ้ก้องไอ้ก้องไอ้ก้อง
ครับ
เบิ่งด้วยเห็นยังเด็กหน่อย เอาปล่อยเบิ่งดูเหรอ
อีหลาก็เป็นอย่างนั้นลูกเนอะน่ารักนะครับจริงๆแซวๆกันนะครับลูกไหนคุณแม่อยู่ไหนลูกคุณแม่อยู่ไหน
ร้องเพลงคู่กับพี่เพลงได้ไหม
คุณแม่อยู่ไหนนะ
แม่หายไปแล้ว
อ๋อแม่หายไปแล้วใส่แว่นนี่เหรออุ้ยน่ารักมากเลยนะ
นี่นี่นี่ ไหน
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆครับถ่ายรูปแม่แล้วก็ส่งให้ผัวมันหน่อยครับ
อืมไลฟ์สดอยู่นะพูดไป
แล้วตอนที่ทักทักไปเอาเงินไปให้ไอ้เต อันนั้นคือพลอยป่ะเรื่องของพลอย
ของอีกไอ้ เออ
จับพลอยจับ
อันนี้ก็มีลูกสี่คน
พลอยไหนพลอย
มีลูกสี่คน
แฝดหนึ่งคนแฝดคู่
พลอยเวิร์กพอยเรานี่เหรอ
อื
แฝดคู่แล้วก็แล้วก็คนโตแล้วก็แฝดใช่ไหมแล้วก็อันนี้คนเล็ก
ม
อืม
อืม
อืมมีใครอยากรู้ไหม
นี่กูมาเล่นคอนเสิร์ตหรือกูมารายการเจาะใจไหม น่าน่ารักมากเลยยูใช่ใช่ยูกับแฟนก็ไปได้กันอยู่ห้องตัดต่อ
ส่งท้ายครับส่งท้ายได้หนึ่งบทเพลง
อยู่เวิร์กพอยต์นี่แหละ ทีนี้เวิร์กพอยต์ของเราอยู่ช่อง ยี่สิบสาม นะครับก็มีรายการเยอะแยะมากมายแต่เป็นรายการที่ได้รับความนิยมจริงๆก็ต้องยอมรับว่ารายการเพชรตัดเพชรนะครับซึ่งนำโดยโค้ชก้องและโค้ชเบิ้ลนะครับโดยนะครับพี่ยอดคนเก่งของพวกเรานะครับรู้ไหมครับว่าทำไมก้องวะได้ถึงได้เป็นโค้ชครับ ใช่ครับกูก็ไม่รู้ครับอ่ะไปกันดีกว่ามากับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า รักนะตาหวานครับ แล้วบอกกูอยู่เป็น
หันไปเบื้องนักดนตรีว่าไงครับ
คือถ้ามึงถอดใส่หน้าผู้สาวมันจะเท่มากมึงถอดใส่หน้าเด็กพรุ่งนี้ก็ติดคุก มาครับรักนะตาหวานครับ
อะไร
ตีกลองเลยครับ
ใส่แล้วเร็วใส่แล้ว
ฉลามคนนี้มันมีแต่ตาหวาน ฉลามกับตาหวานกับไอ้ตาหวานเป็นที่รัก
เธอไปแอบเต้าอันแล้วบอกทุกคนว่าเป็นคนจริงที่จริงเธอเป็นผัวเป็นเมียกัน
ไอ้ตา ไอ้ตา
อยากจะเป็นเต้าแต่อยากที่พัก
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ฉลามคนตา
หักทุ่มไอ้บ่เล่นเลยก็จบ จบจบจบ
น่ารักมากน่ารักมากนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมีคำพูดไหนที่ใดไม่สุภาพ
ไปตัวลูก จบอีกแล้ว
ล่วงเกินท่านใดต้องขอโทษด้วยนะครับเป็นคำพูดที่ใช้ในการแสดงนะครับไม่โกรธกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมมองว่า ผมอยากจะร้องอีกหนึ่งผลงานเพลงพิเศษสำหรับสาวสวยของผม ขอบพระคุณมากนะครับ น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะตัวจริงล่อกว่าทีวีอะไรอะไรของป้า ฮะคนบ้าอะไรหรอกทีวี
เอาเอาจะไหนนี่
ฮะ
สิเพลงสุดท้ายหรือสี่จบเลยหรือจะไหน
เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายเอาเพลงหนึ่งแล้วก็เชิญพี่พันธุ์มา
อ่ะ
อ่ะแต่ว่าครีมนวดของเราซันซิลสามารถหมักเกินห้านาทีได้ถ้าเกิดเราทำกิจกรรมอย่างอื่นเพราะว่าเราล้างออกเมื่อไหร่ก็ได้ไม่คันสบายหัวครีมนวดซันซิลและ ชมพูซันซิลคู่หูคู่นวดครับ ดนตรีมาแล้วดนตรี เอาหันที่ฉลามครับ
ไม่จบสักเพลงแบบ จบสักเพลงคืนนี้สงสารคนดูมากที่เนี่ยกูบอกเลยที่อยู่ไม่มีแต่แฟนคลับทุกคนที่รอดูตอนหัวค่ำกลับหมดแล้ว โอ้ปัญหาเลยเนาะ
ขอบคุณตลาดแบนมากเลย
ไม่น่าเนาะ
โอ๊ย
นะครับที่สู้ไปกับพวกเราครับ
หานุกไม่เจอ แป๊บนึงนะคะ
จริงๆมันเหมือนไม่ใช่คอนเสิร์ตเบาจีเพชรตัดเพชรเป็นคอนเสิร์ตเพชรตัดเพชรเบาจี fan meeting นุ๊กธนดล
หาไม่เจอ หานุกไม่เจอ
โดยมี เตวิท น้อง น้องนุ น้องก๊อฟ น้องเบิ้ล ไฟฟ้าคำมอดได้ยินครับ ยายแหลมเมื่อตอนเช้า แกได้ไว้
มาคุณพันขึ้นมา ได้โปรด ถือว่าผมขอ คุณพัน มาคุยกันคุณพันขึ้นมา
อาลุงครับ
ตบมือให้พี่พันผู้แตกครับผ
เสียงปรบมือด้วยนะครับแล้วก็พี่
ม เป็นไงบ้าง มามามาเข้ามาคุยกัน เป็นไงบ้างครับซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงอะไรนะ
น่ารักจังเลย
ต้องตาลายอยู่แล้วนะคะเพราะธนดลไม่อยู่ไม่นิ่ง
รักจังเลยอ่ะปล่อยมากี่วันแล้วครับ
โอ้สองเดือนจะล้านวิวแล้ว
นะคะทุกคน
จะล้านวิวแล้วขาดเท่าไหร่ครับผม
ครับเก้าแสนเก้าหมื่น
อ้าวไม่เยอะอะไร
ว้าย
อะไร
เอาผมมือให้คนกันด้วยนะครับพี่เบิ้ลนะครับพี่ก้องนะฮะ ลูกพี่ต้องเต็ม
เสียงไม่ชัดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ใช้ไม่ได้ใช้กล้องไลฟ์นะคะ
รายการด้วยนะพี่เบิ้ล
ใช้มือถือไลฟ์ค่ะและอยู่หน้าเวทีค่ะ
พี่เบิ้ล
ใช่ไหม
วันเสาร์ที่ยี่สิบกรกฎาคมเราจะเจอกันที่จังหวัดราชบุรีนะ
ครับ ครับผมฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากรายการเพชรตัดเพชรของเราด้วยครับทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมง
ใช่ฮะ
ทางช่อง
หกโมงครึ่งทางช่องเวิร์คพอยท์ยี่สิบสามนะครับก็จะมี
ครับผม
น้องนุ๊กธนดลนะครับก็จะอยู่ในทีมเพชรสีแดงนะก็จะ
ครับผม
ไปไปมามาก็ไม่ได้ไปบ่อย
ไม่เคยได้คะแนนสักที
เออได้คะแนนไม่ได้คะแนน ไปร้องลิเกก็เป็นหมอลำเลย ดีใจครับที่มีเป็นน้องมีส่วนร่วมด้วยขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ
ครับ นะ ฝากติดตามด้วยนะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับที่เป็นปาโอจินะครับตาเด็กสมบูรณ์ยำยำและก็ซันซิลรวมถึง บี อี เอส นะครับแล้วก็ดัสมิลของเราด้วยนะฮะเมาจิของเขา
บอจีบ้านแม่มึงตาเด็กสมบูรณ์ อันนั้นมันซีอิ๊วขาวเขาจีเออ
กูพูดรัวพร้อมกันไง
ว่าว่าแฟนๆนะบอจีไปผัด เสียงปรบมือด้วยนะครับ
เสาร์ยี่สิบนะฮะเจอกันที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
แป๊บนึงนะ
ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ
หาธนาดลไม่เจอแป๊บนึง
รองเท้าบาวจี Step Up Your Style Dutch Mill โฟร์ in วัน Micro Active ประโยชน์เยอะพร้อมใช้ได้ทันที ท้องร้องต้องจัดเลยดีน่านมถั่วเหลืองรส
ข่อยขอได้ปะ
original อร่อยอิ่มคุ้มสิบบาทเท่านั้นนะครับ
อ้ายข่อยขอได้ปะ ข่อยจะไปเฮือนข่อย
ขอบคุณน้ำปลาแท้ตราเด็กสม